สวัสดีครับพบกับตอง8นะครับ ในคลิปนี้นะครับตอง8จะพามาดูผลของการใส่ปุ๋ยนะครับ ที่มีคุณสมบัติเดียวกันซ้ำๆนะครับ โดยที่ปุ๋ยตัวที่ใส่นั้น มักจะไปเสริมสร้างในจุดจุดเดียวของมันสำปะหลังของเรานะครับ ในคลิปนี้นะครับ ทีมตอง8นั้นได้ไปขุดถอนมานะครับ ก่อนลงงานนะครับ ถ้าหากว่าเราพิจารณาจากความสม่ำเสมอของต้นมันสำปะหลัง และขนาดความสูงใหญ่นะครับ ที่สมบูรณ์ของต้นมันสำปะหลังในแปลงนี้แล้วนะครับ ตอนแรกนะครับคาดว่า 15 ไร่นะครับ น่าจะอยู่ราวๆ 70 ตันผ่านนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ในดินลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จากการพูดคุยของเจ้าของไร่นะครับ สายพันธุ์นี้แล้วก็บริเวณในพื้นที่เขตที่ตอง8มาขุดถอนนะครับ แต่สิ่งที่เห็นนะครับอาจไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับ ปรากฏว่าผลออกมานะครับ ได้ไม่ถึงไร่ละ 3 ตันนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าเพราะอะไรนะครับ ปุ๋ยที่มีคุณสมบัติหน้าที่คล้ายๆกันนะครับ จึงทำให้ไร่แปลงนี้นั้นได้ผลผลิตที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ จากการสอบถามและพูดคุยจากเจ้าของไร่นะครับ แล้วก็จากการสังเกตของตอง8นะครับ โดยจับมารวบรวมกันแล้วนะครับ ปุ๋ยที่ใส่นะครับ เขาจะเป็นปุ๋ยที่เข้าไปสร้างความเจริญเติบโต ให้กับมันสำปะหลัง จะเน้นไปที่ทางต้นและทางใบเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ปุ๋ยยูเรีย 4600 นะครับ ที่เจ้าของไร่ได้ใส่กระตุ้นนะครับ รวมถึงปุ๋ยรองพื้นนะครับ ก็คือขี้ไก่แกลบนะครับ ซึ่งปุ๋ยทั้ง2ตัวนี้นะครับ จะมีธาตุ N หรือว่าไนโตรเจนนั้นสูงอยู่แล้วนะครับ ขี้ไก่แกลบนะครับ ก็จะเป็นสูตรเสมอๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีตัวแปรอยู่1ตัวนะครับ ที่ทำให้มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ให้หัวน้อยนะครับ ตัวแปรที่ว่านี้นะครับ ก็คือระยะห่างของการปลูกนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ เขาปลูกที่ระยะความห่างถี่นะครับ ระยะห่างที่เขาปลูกนะครับ จะอยู่แค่ 60 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของระยะความกว้างของร่องก็แค่ 90 เซนติเมตรนะครับ เมื่อความถี่นะครับของการปลูกนั้นมาผสมรวมลงกับปุ๋ยที่เน้นทางต้นและเน้นใบมากเป็นพิเศษนะครับ ก็เลยทำให้มันสำปะหลังแปลงนี้นั้น มีความเจริญเติบโตทางลำต้นนะครับ หรืออาจจะเรียกได้นะครับว่าขึ้นต้นนั่นเองนะครับ เมื่อมีอัตราการเจริญเติบโตของทางลำต้นมากเป็นพิเศษนะครับ ก็จะทำให้มันสำปะหลังของเรานั้น มีการให้หัวที่น้อยลงนะครับ อย่างที่ตอง8ได้ทำคลิปลงไว้เมื่อก่อนนะครับ ว่าที่ขึ้นปกนะครับว่าใบเยอะมันหนักต้นล้มเพราะอะไรนะครับ ก็ลองเข้าไปย้อนดูนะครับ แปลงนี้นะครับมันสำปะหลังนั้นนะครับ เขามีการเจริญเติบโตของลำต้นนั้นดีอยู่แล้วนะครับ รวมถึงอัตราการเกิดนั้นสูงนะครับ การที่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอจากขี้ไก่แกบนั้นนะครับ ก็คิดนะครับว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตอยู่แล้วนะครับ รวมทั้งทางใบทางต้นและหัวนะครับ แต่เมื่อเจ้าของนะครับ อยากให้มันงามนะครับ ปรากฏว่าได้ใส่ยูเรียเพิ่มลงไปอีกนะครับ รวมถึงนะครับปีนี้นะครับ ฝนนั้นค่อนข้างดีนะครับ จึงทำให้มีอัตราการเจริญเติบโตของลำต้นของมันสำปะหลังนั้นมากขึ้นนะครับ และเมื่อมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ได้ธาตุไนโตรเจน ไม่ว่าจะเป็นจากฝนนะครับ จากปุ๋ยยูเรียนะครับ จากขี้ไก่แกลบนะครับ ก็ทำให้มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ เพลินงามนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เมื่อมีตัวแปรอีกตัวนะครับ เข้ามาผสมด้วยนะครับ ก็ยิ่งทำให้มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ มีอัตราการเกิดต้นหรือว่ามีลำต้นที่หนาแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวแปรที่ว่านี้ก็คือระยะของการปลูก แล้วก็ระยะร่องนะครับ ปลูกอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับ ระยะร่องอยู่ที่ 90 เซนติเมตรนะครับ นั่นก็ย่อมทำให้การแลกเปลี่ยนมวลธาตุนะครับ การแลกเปลี่ยนก๊าซหรือว่าความถ่ายเทของอากาศนั้นทำได้ไม่ดีนะครับ เมื่อถึงช่วงเวลาการสร้างหัวนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้ก็ทำได้ไม่ดีนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของมันสำปะหลังขึ้นต้นในแปลงนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเจ้าของไร่แปลงนี้นะครับ ขยับระยะห่างในการปลูกออกมาอีกสักนิดนะครับ คาดว่าผลผลิตของการให้หัวนั้นจะดีขึ้น หรือว่าอาจจะได้ตามมาตรฐานที่เคยได้อย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงนะครับหากเจ้าของไร่นะครับ มีการหยุดการใส่ปุ๋ยที่เน้นสร้างใบสร้างต้นนะครับ แล้วหันมาใส่ปุ๋ยเสริมสร้างหัวแทนนะครับ นั่นจะทำให้มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือว่าการให้หัวโดยสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนนะครับ ครับคลิปนี้นะครับตอง8ก็ฝากไว้กับผลของการใส่ปุ๋ยที่เน้นความเจริญเติบโตเพียงจุดเดียวนะครับ ซ้ำๆกันนะครับ หากว่าทุกอย่างนะครับ มันสัมพันธ์กันรับรองนะครับ ไร่มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ จะต้องมี 70 ตันขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง8ด้วยนะครับ ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ